Deadline ของจริงนะครับแฟนๆ บอกว่าวันนี้เนี่ยคอนเสิร์ต BLACKPINK กำลังจะเกิดขึ้น แต่รูปเนี่ยยังไม่มาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มานะครับเป็นรูปเดี่ยวของ สี่ member จาก BLACKPINK ที่ทาง BLACKPINK Official หรือว่าทางค่ายเนี่ยปล่อยออกมา สี่ คนเรียงลำดับตั้งแต่พี่จีซูคนแรกมาเลยนะครับ สวย top visual สุดๆ ตามมาด้วยพี่เจนนี่ สวย fierce แบบเฉี่ยวแบบโคมนะครับ มาต่อที่โรเซ่คนนี้สวยแบบมีสไตล์ สวยเก๋ สวยมินิมอล ปิดจบกับน้องเล็กลิซ่าที่สวยแบบอินเตอร์ สวยแบบสายฝอนะครับ cowgirl ที่แซ่บที่สุดนั่นเอง มากันครบ สี่ คนแต่ยังไม่มีรูปรวมที่แฟนๆ ถามถึงก็คืออยากเห็นมากๆ ว่าถ้าหากรูปรวมแบบโปสเตอร์รวมของคอนเสิร์ตที่เป็น BLACKPINK ยืนด้วยกัน สี่ คนเนี่ย จะจึ้งขนาดไหน ทางค่ายยังไม่ให้นะครับ มีเพียงแค่รูปเดี่ยวเท่านั้น ทุกอย่างน่าจะเป็นตามคอนเซปต์เลยคือ Deadline มาในช่วงสุดท้ายเสมอ รอบนี้อย่างน้อยก็ยังได้เห็นรูปชัดๆของ member ทั้ง สี่ คนนะครับ ชอบ member คนไหนรูปไหนสวยจึ้งคอมเมนต์มานะครับทุกคน และในตอนนี้อีกอย่างหนึ่งคือพี่จีซูนั้นเนี่ยเขาห่วงแฟนคลับสุดๆไปเลยนะครับ ทั้งบอกว่าควรเตรียมอะไรมาบ้าง พี่จีซูก็ลงสตอรี่เอาไว้ และก็มีลงรูปนะครับเป็นรูปของ BLACKPINK ตั้งแต่เดบิวต์แรกๆเลยทำท่ากระโดด เชื่อมมาจนถึงเพลงใหม่ของ BLACKPINK ที่จะปล่อยให้ฟังวันนี้วันแรกนั่นก็คือ Jump ซึ่ง Jump แบบนี้คือ Jump กระโดดไปสู่ความปังนะครับ จากวันแรกที่กระโดดกันในตอนนั้น BLACKPINK ก็กระโดดสูงมาโดยตลอดจนถึงในตอนนี้นะครับ ที่สูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวมารอเพลงใหม่ของ BLACKPINK ที่จะปล่อยมาให้ฟังกันดีกว่า ตอนนี้มีเพียงแค่ทีเซอร์เล็กๆ น้อยๆ กับคำว่า Jump เท่านั้นเองทุกคน ลุ้นหนักมากๆ รอคอนเริ่มกันนะครับ